ประเทศชาติของพวกเฮานี้มีการเติบใหญ่ขยายตัวอย่างรอบด้าน เอ่อซึ่งเรียกว่าบ่มียุคใดสมัยใดที่รุ่งเรืองเหลืองเลื่อมคือปัจจุบันนี้ได้ไปฮอดไปถึงพนักงานพวกเฮาได้ไปฮอดไปถึง และก็ได้เอาใจใส่ศึกษาอบรมนำพาพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่าเฮ็ดอันใดให้แก้ไขความทุกข์ความยาก อันนี้เป็นความเป็นห่วงเป็นใยของพรรคของรัฐ
ดีใจหลายมีหยังบ่เทียบเท่าบ่ได้บุญคุณของพรรคที่ว่าใหญ่หลวงที่สุด ต่อรุ่นสืบทอดพวกเฮานี่นะ อยากให้พยายามซอกหู้ฮ่ำเฮียน เดินตามพรรคและนับมือนับจะก้าวหน้าและขยายตัวหลายกว่านี้อีกตื่มรุ่นลูกรุ่นหลานก็แม่นว่าจะเป็นเจ้าของประเทศชาติ จะเป็นเจ้าของดินดอนตอนหญ้า
ບັນດາພີ່ນ້ອງຮ່ວມຊາດທີ່ຮັກແພງທັງຫຼາຍ
อืม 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 ยังไงดี เอออันนี้ไปนี่ผมใช้คำอุทานเนี่ยไปไปมาเกือบพันรอบแล้วมั้ง อ้ออื้อ ใช่ใช่ใช่ใช้กูทำเปลืองมาก เออ โอ้
อ๋อ
เออมันจะเป็นทางไปแต่ละจังหวัดจังหวัดครับ
คือสะพานพระรามสองนี่คือภาคใต้
แมน
อ๋อ
ถนนถนนมันเป็นสะพานถนน
ถนนเนาะ
ต่อไปภาคตะวันออกพวกจันทร์ตราดในกันเนี่ยแหละบูรพาวิถีบรรณศาสตร์ทั้งหลาย
พี่น้อง ทางนั้นเพิ่นลีดใหม่บ่ได้เนาะ
แมนอันนี้ซ้ำแม่งก็กี่มัน แวงแวงไปแน่เพิ่นก็มาตอกถูไม้อ่า
อ๋อ นี่เนาะ
เป็นทางหลักรถเที่ยวได้หมดทุกคัน
นี่คือถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง ถนนหกเลนเนาะ
อันนี้เส้นนี้ที่เป็นนครสวรรค์ที่เริ่มต้นของกรุงเทพ
โอ้ พี่น้องเอ้ยพุ่นดูวิวงามขนาดพี่น้อง
นี่มีขายหอนหนูหน้าตัวมาบ้านนอก
โอ้ เออ
บ่ซื้อไปฝากพี่น้อง
คือ คือว่าแหละอยู่แถวบ้านนอกกับ
ต่างจังหวัดนะเห็นไหม
ต่างจังหวัดเนาะ
หนูนานกเออ
มีฮอดหนูนอกหนูนา มีครบเบิดเนาะพี่น้อง
เป็นปลาเนาะภูเขาเห็น
อ๋อ คือว่าอุดมสมบูรณ์เนาะ มี
นี่
อยู่ตามภูอยู่ตามผาเนาะ ภูเขาภูเขา
ปัจจุบันบ้านเฮานั่นแหละอยากกินหยังก็ลงไร่ลงนาไป
นี่ผมโอ้
แต่ถ้าอยู่ในเมืองนี่ซื้ออย่างเดียวเลย
ป๊าดถนนเส้นนั้นแหมเพิ่นคือเฮ็ดงามมาเลย ทางนี้เพิ่นก็สิลีดใหม่คือกันได้นี่เนาะ
แม่นอุดมของเขา
โอ้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดู มาต่างจังหวัดมื้อนี้มาตั้งแต่บ่าวสมหมายมาตั้งแต่ตีห้าพู้นเนาะพี่น้อง
โอ้มีฮอดไดโนเสาร์
โอ้ มีฮอดไดโนเสาร์พี่น้องเอ้ย
พาเบิ่งไดโนเสาร์
อ๋อ นี่แหละ ที่หลังจากที่ว่าเราเป็นแรงงานเนาะ เราได้ออกมาสู่โลกภายนอกแล้วเราได้เห็นทุกอย่าง ได้เห็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง คือเราเว้าได้เด้
แม่นทำไมเห็นเนาะ
แม่น ถ้าพวกอยู่ อยู่ในบ้าน และบ่เห็น
อยู่ในถ้ำบ่เด้
เอ่อ อยู่ในถ้ำบ่หรือว่าอยู่
ผู้ใดอยู่ในถ้ำ
ฮะ
ผู้ใดอยู่ในถ้ำ
มนุษย์
เอามนุษย์บ่อยู่ในถ้ำ
แม่น ทั้งลูกทั้งพ่อเลยอยู่ในถ้ำและบ่เห็น
โอ้โห แล้ว
และบ่
แล้วสิแจ๊เราสิจอแต่ปวงเบิ่งอีเกิง
แม่น มืดอยู่หั้นแหละบ่ออกมาจักเที่ย
ที่จะทำเฉพาะดีอยู่
เออ แล้วก็พอได้ออกมาหายใจนิดหนึ่งเนาะ
เออ
ออกมาจากลู่นิดหนึ่งหายใจได้ปึ๊บหนึ่งเว้าเลยว่าที่นี่
เออ
ใส่เลยว่าอู้ประเทศ นั่นประเทศนี้บ่พัฒนาเท่าประเทศเพิ่นว่าซั่น
เห็นต้นบักยมเป็นต้นย่างบ่
สิแม่น <laughs> นี่แหละเนาะพี่น้อง คือเฮาได้ออกมาสัมผัสแล้วมาเห็น กับหู แล้วก็มาได้สัมผัสด้วยตัวเองก็คือเฮาเว้าได้เนาะว่าต่างจังหวัดของเพิ่นนี่ เป็นจังใดจังใดเนาะ เบิ่งพวก งามแล้วก็คู่กับธรรมชาติเนาะพี่น้อง
อันนี้มันฝนตกดูเขาเจ้าก็เลย
นี่คือ
ปล่อยมันขึ้นก่อน
อ๋อ
ถ้าตัดแล้วตัดอีกมันก็ขึ้นตัดแล้วตัดอีกก็ก็ ค่อยเฮ็ด
เนาะ
บ่แม่นเขาเจ้าบ่ตัดเด้นี่
แล้วเพิ่นก็สิตัดออกเบิดเด้เนาะ
เออให้มันแรงจะเข้า
ตัดมันตัดออกมันเบิด
ตัดให้มันแปลนน่ะคือบางหันน่ะเลยมาบางหัน
มันก็สิได้แนมเห็นโล่งเลยเนาะคันเอาเอาออก
แม่นอันนี้ก็ตัดแล้วเด้นี่ฝนตกเดี๋ยวมันขึ้นใหม่
อ๋อคือ เอาตัดแล้วฝนตกมาปุ๊บมันก็ขึ้นมาใหม่ซ้ำซ้ำใส่ปุ๋ยมัน
ซ้ำหดน้ำให้มันเออ
ซ้ำใส่รดน้ำ
แต่มันหน้าแรงอย่างกินกินอยู่นั่นแหละ
อ๋อนี่เลยเนาะพี่น้อง เบิ่งผมพี่น้องเอ้ยผม ภูเขาภูเขาเนาะ กินฮอดบ้านเด้คันเห็นแบบนี้นะ
เนาะ
เออ
เป็นมาแท้
ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยผม มีแต่เขาทั้งนั้น เขาได้บ่แม่นเฮาเนาะ
เขาเขา
อ๋อ นี่เนาะอันนี้จะเข้าไปอย่างนี้
หลงแต่เขาบ่หลงเฮาเพียในบ่
โอ้โหเนาะตามป่ายเนาะพี่น้องบ่สมัยก็อ่านบ่ทัน
รถรถทัวร์จอดรับคนอยู่
เนาะ
ต่างจังหวัดมันต้องมีจังซี่รถทัวร์จอดรับคน
บ่
เออ
มาคนนี้ก็ สามเลนเนาะพี่น้องถนน ถือว่ากว้างใหญ่เนาะ ถ้า ถ้าการพัฒนาของเพิ่นนี่เพิ่นยังสิขยายออกไปอีกได้เบิ่งทรงนี่เนาะ
พูดแล้วถ้ารถมันหลายก็ฮอดเสาพุ่นน่ะเสาไฟพุ่น
อ๋อเพิ่นสิ ถ้ารถมันหลายเนาะพี่น้องก็คือสิฮอดเสาไฟเพิ่นเนาะเพิ่นขยายออกไป
อันนั้นคือ ปักปักเสาไฟอยู่ประมาณนั้นคือเขตแดนทางหลวงสิฮอดประมาณนั้น
อ๋อพุ่นเนาะ
บ่เกี่ยวกับที่นาชาวบ้าน
แม่นนะเนาะ
บ่ให้ไปลุกล้ำที่ชาวบ้านนี่ก็คือได้ซ้ำซ้ำนี้
อ๋อ
แบ่งตัวของไผของมันตัวหลวงไปเอาที่ชาวบ้านบ่ได้เด้
เนาะ
บ่คือบ้านเขาก็แบ่งก็ว่าไปอีก
นี่แหละพี่น้อง ประเทศไทยเพิ่นบ่หยุดการพัฒนาเด้ พัฒนาไปเรื่อยๆได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศกำลังพัฒนาเนาะ บ่คือประเทศที่ว่าพ้นทุกข์แล้วเจริญแล้วเนาะ
พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้ว
พัฒนาแล้วมองนี้
แม่น
แต่มองหันเลย
ยัง เละเทะคือเก่า
ทางเข้าบ้านเจ้าของนี่ดีครับ
ไม่ทางเข้าบ้านเจ้าของนี่โว้ย
แต่ก่อนขีดเรื่องการยาง
บ่ใจอยากลาดอยากอยากเอาอยากเอาค่ำไปแล้วมามาเทลาดนะ
เออ ทางเข้าบ้านผู้อื่นเดี๋ยวนี้
โอ้ยมีแต่หลุมแต่บ่อนะ
หัวแดงวัด
โอ้ย หน้าฝนนี่บ่เป็นตาไป หน้าแล้งก็บ่เป็นตาไป บ่มีหน้าใดที่อยากไปทางนั้นเลย
หน้าหน้าฝนนี่ขี้ตม หน้าแล้งนี่เป็นทราย
ขี้ต้ม เป็นทรายเลยเป็นขี้ฝุ่นเลยเออ
เป็นฝุ่นหมดเลย เออเดี๋ยวเพิ่นก็เฮ็ดเอาดอก
โอ้ยเนาะนี่แหละครับบ่ได้บุหรี่ได้พี่น้องก็คือเว้าให้ฟังเนาะ
เอาเห็นในเฮาเห็นในเฟซ
เฮามาเห็นเออเฮามาเห็นใน Facebook แล้วก็เพิ่นเอาลงโลกโซเชียลเฮาก็ได้ไปเห็นไปเบิ่งละบัดนี้เฮามาสัมผัสด้วยตัวเองว่า ต่างจังหวัด กับอยู่ใน
นี่ ที่ภูเขานี่คือบ้านตัว
ตัวเมืองเออนี่ มีเอาภูเขาเลยคือบ้านเฮาบ่พี่น้องนี่พวกได้ว่าคือบ้านเฮาแน่นี่
หาเฮ็ดหาหยังคือหลายเนาะ
อืม หาเห็ดหาหน่อไม้ก็มีเด้
แม่นแหละ
อันป่าหน่อไม้เนาะต้นหน่อไม้เนาะโอ้หน่อไม้ไร่เด้เนาะ
แม่นหมด โอ้ยแซ่บตัวน้ำไหลนะ
โอ้โธ่
เออน้ำใหม่เสียงให้บ้านเนี่ย
เออนี่ เบิ่งเอาถนนบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น แล้วก็เฮ็ดแยกไปหันแยกไปนี่โอ้สะพานลอยความกว้าง
สะพาน ข้ามถนนรถก็ข้ามไปเลย
อ๋อ สะพานนั่นนี่สะพาน
สะพานรถข้าม
สะพานรถข้ามเนาะบ่แม่นสะพานลอยเนาะพี่น้อง
เออ บ่ต้องมาเฮ็ดไฟแดง
อ๋อบ่ต้องเฮ็ดไฟแดงบ่ต้องมาเสียเวลาอยู่บ่นี้
ข้ามเบิ้นไปเลยคือนี่ของว่า
อ๋อ เพิ่นไปฮอดฝั่งลาวเลยบัดแล้วว่า
วีดตับวีดตับ
นี่เนาะ นี่คือข้างหน้าก็จะเป็นสะพานลอยเนาะพี่น้องเบิ่งสะพานลอยของเพิ่นนี่ คันสมมุติว่าถ้าเพิ่น เฮ็ดพิธีหรือเปิดพิธีหรือว่าเปิดพิธีแบบเปิดบ้านนะ
เออ
บ่ฮู้ว่าปีหนึ่งจักสิ เปิดแล้วหรือบ่สะพานนี่
ไม่เป็นหยัง
มันหลาย เออ ขนาดมีสะพานอันเดียวน่ะเปิดแล้วเกือบเปิดอีกพุ่น
อยู่นี่แห้งในเมืองนี่สองร้อยเมตรหม่องสองร้อยเมตรหม่องนี่ กินจนอิ่มแล้วสมัครอยู่ตูดกินนั่นน่ะ
โอ้ย ตูดกินนี่จักสิว่าสำใดแหล้วเนาะ เบิ่งบ่
ยกกินแล้วแล้วก็ตบมือยกย่อกันนี่หั่นล่ะติ
แม่น เบิ่งเอา ความงามความอลังการของ ต่างจังหวัด เห็นแล้วมันอดถ่ายบ่ได้เนาะเราเห็น
เออ
ความมันงาม
งาม สะพานลอยอยู่
นั่น อันนั้นก็สะพานลอยอีกแล้วพี่น้อง เบิ่งเอา ห่างกันประมาณ ร้อยกว่าเมตรเนาะ ร้อยกว่าเมตร ก็มาเห็นสะพานลอยอีกบัดนี้
จังหน่อยมอไซค์ขามนี่นี่มอไซค์ขามไปนี่
อ๋อนี่มอไซค์ข้ามได้นี่นี่
นี่นี่มอไซค์นี่นี่เฮ็ดเป็นสะพานลอย
นี่นี่นี่พี่น้อง สะพานลอยมอไซค์ข้ามได้นี่
มอไซค์ เออ
สำหรับมอไซค์นี่นะ
กวางเห็นบ่
แล้วก็ กับคนขึ้นนี่เนาะ
แม่นั่นคนห้อยคน
ใส่คู่กันกับคนเออโอ้นี่ ใส่คู่กันเนาะพี่น้องเนาะ
ทั้งคนทั้งมอไซค์ทั้งจักรยาน
เบิ่งโอ้ ว้าวพี่น้องเอ้ยมีแต่ประเทศไทย
บ่ต้องเอาไว้ไว้ไกลนะเอาไว้ทางหนองคายสิกลับบางโตนี่เนาะแค่นั้นพอเนาะ
พอ
เอาจักสองคู่นี่ก็พอเนาะบ่ต้องเอาสี่ดอกเนาะ
แมน แมนเอาสองเลนเอาสองเลนพังนี่ก็พอเลย
เออเอาเล่น
ไม่ต้องเอาสี่เลน แค่นี้ก็โอ้ย
ก็เฮ็ดไป เฮ็ดซ้ำกี่ที่นี่ขอเพิ่นไปสมัครโตเนาะพ่อ
แม่น
<laughs> เอานั่งเดินเด้อ
จะเล่นแล้วจะเล่นอีกว่าเลย พัฒนาแล้วพัฒนาอีกคนนี้ เออ โอ้อ๋อนี่นี่นี่พี่น้อง มีบ่อนกลับลงกลับรถอีกดิ บ้านเฮาบ่มีเด้กลับรถแบบนี้
อืม
เป็นกลับรถคือวัดใจเนาะพี่น้องนี่เพิ่นก็จะเขียนบอกยินดีต้อนรับสู่ชัยนาทบ่นี่
เออเป็นจังหวัดหนึ่งเป็นรอยต่อซึ่งกันและกัน
อ๋อ อ๋อเป็นรอยต่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ชัยนาท ที่แปด
ต่อไปก็นี่ไปทางนี้
เนี่ย สิงห์บุรีบ่
อันนี้ทางล่างนี่มาที่นี่หนึ่ง
อ่างทอง
เออ
กรุงเทพ
ละ ค่อยไล่ไปไล่ไปครับ
อ๋ออันนี้ จอดพักง่วง
อืมง่วงกับจอดพักข้างนาเนี่ยเขาบอก
อ๋อ
เนี่ยเอาหนูหน้าไปฝากเอฟซีเนี่ยไป้นะ
โอ พี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกินโนนา มาเส้นนี้เด้อพี่น้องเอ้ยนี่นี่ นี่นี่นี่
ส่งหัวใจมาเด้อจะไปซื้อให้
แม่นนี่เนาะส่งหัวใจมาเด้อพี่น้อง
ซื้อไปปิ้งก็กิน
โอ้ถนนนี่นะพี่น้องเพิ่นงามมาเลยนี่ จะแม่นเพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่นี่คือเพิ่นลีดใหม่เด้อนี่
โอ้เบิ่งให้หน้านะงาม
จุดนี้โบ คู่กับธรรมชาติพี่น้องป๊อดโทษถงหน้า
โอ้ยเถียงหน้าหน่อยบ่เป็นว่า
โอ้พี่น้อง นี่คือธงหน้า ประเทศไทยโอ้จะเป็นใหญ่เนาะ
เออ
<coughs> บางหก
เนี่ย
มีผู้
คิดฮอดบ้านเนาะ
พี่มีหอดภูเขาภูเขาคิดฮอดแล้วแบบนี้เนาะ
ใส่เบ็ดเนาะมาเนาะ
ใส่เบ็ดกบเบ้อ้
เว ยว่า
ใส่เบ็ดกบใส่เบ็ดป่าและยามนี่
ยามแลงก็ไปยามใส่หม้องถิ่มไว้ยามเช้ายังไปเอา
แม่น
นี่ยังสิเบ็ดกบดีโพดแล้วเนี่ยติดปลาเนาะ
โอ้ยนี่แหละมีแต่โต๊ะเอเบเลยนะ
เออ แต่ว่ามันมีเบ็ดมันมีกบมาขายนี่มีแต่หนูนา
เอา แม่นมีแต่หนูนากับหมากอย่างอันนี้
ลูกกระจับไม่ได้คือลูกแห้วไหม หัวไหม
อ๋อ
ดำๆอยู่ในบ้านอยู่ในไห้น่ะ
มากระจับ
เออบักกระจับแล้ว
อ๋อมากระจับเนาะพี่น้อง
เออ เขาเอามาต้มคือแห้ว
เบิ่งผม โอ้สวยงามพี่น้องเอ้ยประเทศไทย อลังการ โอ้กับตรงไหนตรงหน้าโอ้โหถนนเนาะ
โอ้ซ่อนแต่หน้า
เพิ่นแยกไปทางอีกได้ป่ะนี่
ลงมุดไต่ทางล่างก็ย่อยไอ้
อ๋อ
เลาะไอ้ทาง ทางยูเทิร์นเนี่ยน่ะ
ยูเทิร์น
เออ
โอ้น้องพี่น้องเพิ่นเฮ็ด บ่ต้องยูเทิร์นข้างบนยูเทิร์นข้างล่างพุ่น
เดี๋ยวเวลาตัว
โอ
มันรบก้วนเวิร์นปิดไว้เลยเห็นบ่ ยูเทิร์นทางล่าง
เออ ป๊าบพี่น้อง โอ้โหพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเบิ่งถนน นี่แหละบาสมายว่าอึ้งแล้วอึ้งอีกไอ้เคยเห็นถนนนี่นะ โอ้ยผู้ใดสิว่าจังได๋ก็สร้างเด้อว่าสมัย
ขอโทษ
ตื่นเต้นและอ้อนซ่อน อยากได้
ขอเพิ่นเนาะขอไปจักหน่อยเนาะอันใดอันใดขูดทิ่มเนาะ
นะนี่ต้องเพิ่นพูดทีมข้างๆนี่คอมเมนอยู่ใกล้ๆนี่ มาขอเพิ่นเอาไปถมอยู่แต่หน้าบ้านเลยเด้อฮะ
เนาะ เออเอาไปเปิดอยู่นะว่าแต่ของเนี่ย
แม่นขอเนาะเฮาต้องขอบ่แม่นเฮามาลักเด้
เออ เนี่ย
นี่แบบ เพิ่นเคลียร์เคลียร์ออกไปข้างนอกแบบนี้เนาะนี่เนาะ
ยาบักตอยก็ยัง เออยาบักตอยยังดีๆอยู่เนาะ
เฮ้ย โอ้ อันนี้เพิ่นเฮ็ดบอนเขาเขาหน้าเพิ่นได้นี่เนาะ
เออ
เขาสวนโอ้ นี่ก็อย่าไปขี่เด้อพี่น้องเอ้ยแบบนี้ โอ้อ๋อโทพี่น้องทุ่งนาธรรมชาติ มันคล้ายๆบ่แม่นว่าประเทศไทยนะแบบนี้เนาะ
เออ
มันคล้ายๆกับบ้านบ้านผมเลยแบบนี้
เออเนี่ยเราเห็นกันบ้านเฮากับบ้านตัวกับบ้านพี่เมืองนอกมันก็เห็นอยู่ใกล้ๆกันนี่เนาะ
เออ นี่เบิ่งโน่นนี่ธรรมชาติพี่น้อง ปลูกอ้อยปลูกหยังแบบธรรมชาติไปเลยเนาะ
เออ ทางขับรถนี่มันเป็นลาน
อ๋อกลับรถเนาะพี่น้องเนาะ
ลานขับรถ
โอ้ เอาเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่าวสมัยจะได้จบ
ปั๊มน้ำมันบ่ให้ขาดเด้ปั๊มน้ำมัน
เนาะมีครู
มี
มีตลอดสายเลยเนาะปั๊มน้ำมันเนาะ
มีตลอดสายเลยเด้
โอ้ข้างหน้ากับพี่น้องป๊อดโต เบิ่งเอาพี่น้องโอ้
เกี่ยวแล้วก็มีเด้อน่ะ
เกี่ยวแล้วหวานน้ำหอมแน่เนาะ
เออเกี่ยวแล้ววาน อันนี้นี่กำลังสิอันนี้เกี่ยวแล้วเอาน้ำเขาคนเกี่ยวแล้วนี่
โอ้โหโถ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  เอาเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวสมัยหน่อยเด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าบ่มีพี่น้อง คอย support หรือว่าเขามาเบิ่งคลิปบ่าวสมัยกับบ่าวสมัยก็ บ่มีในมื้อนี้เนาะพี่น้องขอขอบมกขอบคุณพี่น้องทุกทุกท่านที่เขามาติดตามรับชม ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีครับผม